กินไอติมกินไอติม ไอติมขายอะไร
มีไก่และปลาแดก
ฮะ มีไก่และปลาแดก
ฝั่งนี้
อันนั้นอะไรนะแดงๆนะ
เออ
นี่นี่ตังนี่เด้อนี่
อันนี้อะไร
จะจะเออ
ตัง
ทุเรียนป่ะ
นี่
เรียนครับ
ของผมหนึ่งสองสาม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินข้าวเที่ยงเสร็จพอดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตากินรู้แท้
เออทุเรียน
ตาใครบอนี่
อืม
กินข้าวเที่ยงเสร็จเมื่อกี้เองเข้ามาเลย
มาขายของหวานเลยนี่
นู่นทางนั้นทางนู้นเคยกินมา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 ไปทางนู้นตาไปเลยไปเลยไปเลยทุนั้นแหละกำลังพักเที่ยง
นี่นะ โอ้
ไม่จะไปนู่นนะเรากำลังกินข้าวอยู่
ขับเข้าไปข้างในขับไปดีๆเด้อลื่นไอ้มันฝุ่นเยอะ
เต็มนี้ ทำเองบ่ตานี่ ทำเองบ่
ฮะ
รับเข้ามา
ทำเองนะรถ
อร่อยด้วย สมัยเป็นเด็กเนาะ
เดี๋ยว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 ยังไม่ครบนะ
อืม ไอติมโบราณ
อันนี้รสทุเรียน
ไม่ สมัยเป็นเด็กนี่ไม่กัดเด้ เลี้ยว
อือหือ
กลัวมันหมดอย่างนี้เลยโว้ย เปรี้ยวคักวะ
ตอนไหนจะหมดนอกไอติมแบบนี้เนี่ย หมดยุคขายนะ
หมดยุคขายไม่มีหมด
อืม นานแล้วนี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะสมัยพี่เด็กบ่
โอ้ ผมเป็นเด็กผมโตมาผมรู้ความมาผมก็เห็นไอติมนี่แล้วเนี่ย
บ่
สมัยก่อนพ่อผมขี่นี่แหละขี่จักรยานขายสมัยก่อนเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ไอ้ที่โบราณอ่ะ
ติมนี่แหละ ครับ
ไอ้ที่โบราณ
อันนั้นรถอะไร
ที่คนเฒ่าคนแก่น่ะจากไหนล่ะ
รถอะไรนะ ของเองรถอะไร สีน่ะเออ
รถนี่เหรอ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ครับ
อืม
ให้ลูกเมียดูอะไรบ้างเด็ก
พูดไปข้างในนู่นน่ะ
ๆไอ้นี่จะไปข้างในอยู่เขากำลังกินข้าวอยู่น่ะ
นี่ได้กี่บาทแล้วมาตรงเนี้ย
ฮะ
ได้กี่บาท
อ่าทางนู้นแปดสิบอันนี้เท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบแล้วบ้านนี่
โอ้ดีกว่าวิ่งขายในหมู่บ้านอีก
โอ้ใช่ใช่
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม้หนึ่ง
ยบยบยบ
อ๋อ อ๋อกินไอติมเป็นเหรอ
อืม มีไก่กับปลาแดกแต่น้อย เอาอะไร <laughs>
โอ้ย โอ้ย เบิกพอดีเลยเนาะมันพึกพึกพึกเลยนะโอ้โห
เกือบเบรกไม่อยู่
ไอ้เมื่อกี้ให้ผมลงลงของพี่อ้ำวันนี้เลยเหรอ
เออก็ลงลงเออก็ลงบวกกับน้ำมันไปเลยก็
พันห้าสิบน่ะ ผมยังไม่ได้ลงเลยเมื่อกี้
ห้าร้อยบวกห้าร้อยห้าสิบไง
อืมอืม
คือก็หักก็หัก
โอ้ละลายเร็วเถอะวะ ละลายเร็วมากเลยเนี่ย
วิ่งตามไอ้ ไอ้บอยไปไหม เบรกก็ไม่อยู่ไง ตอนเลี้ยวลงข้างนึงแต่เบรก โอ้มันส่งเร็วจริง
สิบบาทป่ะเนี่ย ได้เยอะอยู่เดียว
แท่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนมันจะแท่งใหญ่กว่านี้ อันนี้นี่เขายังทำแท่งเล็กลง
อืม
เอาลูกจังหวะ
ใช่ไหม
อืม
สมัยก่อนแท่งใหญ่ๆเลย
เอาเลยมาคนได้เอง
อืม
เออ
ไม่ต้องเสียบไม้หรอกตาน้อย
ว่าอย่างไรย้อนนู่นได้ที่ลูกอ่อยถอย
ตัดเลย
อืม
ห่อกระดาษตัดเลยละลายช้า
อืม เออเออมัดคนไหนไม่ต้องให้คนอื่นจับให้นะจับคนจับเองเอาเองเลย
เออดู
อืม
อ๋ออ๋อ
ตาแกบอก
เมื่อจับอ่อนตีตุ๊กกินอะไรจับอันตีมันลึกเลย
ลาเนี่ย
ชิปมายุจันเต้ชิปหน่อย
เหมือนเหมือนกับเวลาอยากได้เมียใช่ไหม
สิบบาท
เออที่นั่นแหละ
ก็จะไปจีบเองเลย
เออแล้วมันจะเอาน่ะ
อ๋อน้ำจะเพิ่มไม่โคตร
รถบัตรอะไร
ไปเดี๋ยวทางนู้นเขาออกก่อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไม่ได้ขาย
เร็ว
ฮะ ทำไม
เมื่อวาน
พี่บอกว่าพี่ไปถึงเนาะ เอาไม่คนละเที่ยวเดินได้ไปเทอีกเอา พี่บอกให้มันรอมันก็รอดอก
เราถามว่าคันคัน คันเหลืองได้มาไหมอะไรอย่างนี้
เออ
มาผมว่ามาแล้ว
มันก็รอเลย
ไอ้บอยนี่มันมีอะไรดี
ไอ้รถนั่นสตาร์ทโรด้วยรถสองแถว
เฮ้ย เอ็งมีของดีอะไรวะ
รถสองแถวของสตาร์ทโรอ่ะ
เออ
มีของดีอะไรวะ
เออไอ้บอยมีของดีอะไร
มันคุยกับคนไหน
เวลามันคุยกับผู้หญิงนี่แบบ
อืม
ผู้หญิงนี่ต้องแบบเอออตามมันไปหมดเลยอะ มันมีไม่มันไอ้นี่ขุนแผนเปล่าวะนี่
<coughs> เนาะ
ขุนแผนร้อยร้อยลีลาหรือเปล่าวะไม่ต้องร้อยเมียแล้วทีนี้เป็นร้อยลีลาแล้วบอย
ผู้หญิง มีของแน่นอนเลยนี่
ไม่มีมีของอะไรหรอพี่
บอยมีของแน่นอน ไอ้นี่มึงถอดกางเกงดูดิของอะไรวะ อยู่ตรงไหนฝังไว้ตรงไหนเปล่า
พี่บอกว่า พี่ไปเทอยู่ต๊อกเลยนะพี่บอกว่าโอ้ง่วงนอน
ไปนู่นก็จะได้อยู่คนละอันน่ะ
ไปสั่งกาแฟไหมมันก็เอาให้พี่ด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อยู่หกสิบบาท ดีกว่าครับมอเตอร์ไซค์เร่
โอ้มานี่ก็ได้ร้อยแล้วเนาะ
<laughs> อืม
แคมป์นู้นก็เจ็ดไม้แกบอกมาเราก็เจ็ด
เทที่เดิม บอกว่าเทที่เดิม
ร้อยสี่สิบ
ใครอีกไอ้บอย
មានឡាយគេបង
นั่นแหละคนแจกตั๋วแหละ
មាន ឡាយគេ
มีทั้งไลน์มีทั้งเบอร์แหละ
បង
ไอ้ยา
โอ้อันนี้
อ๋อนี่จะว่าผมพูดเล่นผมบอกว่าเทที่เดิม
មាន แว่นเนาะ
ก็รถที่ผมไปจอดฝากจอดอยู่ก็ฝากจอดบ้านไอ้คนที่มันไป
ไอ้อะ พี่บอกว่าเทที่เดิมพูดเล่นทำไม
เนี่ย
พวกนี้ก็ไปอาบน้ำกันกินข้าวอยู่
พี่พูดเล่นทำไมเหรอ
บ้านใคร
ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรา
เฮ้ยอย่าโทร
ว่ามันทำงานอยู่นี่เหรอ
เออ
ทำงานอยู่นี่เหรอ
ไอ้โทร
ไอ้บ้านสำโรงไหมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
อืม เอาไอ้บอยมันคุยคนละคนเนี่ย
ได้มาจอดรอคิวฉันแต่ตั้งลำตู้ไม่ต้องจ้า
ก็นั่นแหละก็มันขายลูกชิ้นอยู่ตรงนั้น
ต้องเตรงที่ฉัน ถ้าตาทงจอดตรงนี้ย้อยพี่สลาข้อซุยเลย
ส่วน ส่วนสาว
จะเลยวะตลอด
สลาจะเลยถ้ารถรอยจะปลัวปลัวตามเลย
อืม
สาวแจกตั๋วนี่สาวบ่าวนนท์ไอ้สาวไอ้ไอ้ไอ้นนท์ไฟเตอร์
ข้อ ถ้าตะกี้จอดตรงนี้เอ้ย
อืม
พี่กี้หลังส
อืมอืม
แต่อาที่จุกระจายบัตรข้างเยืองนี่เวียมันกันเลยเต้ อาข้างกี้กิมจะมวยวายก็ อยู่เวียเวนเหรอ
ตาม
เอาลุยงานต่อครับหลังจากกินไอติมเสร็จแล้ว นำหน้าด้วยม้าขาวแล้วก็โตตั้ม ตั้มสองน้ำ ตามด้วยล็อกกี้อินดี้สายจวด ได้เฟืองมาใหม่ครับ เห็นว่าเร็วกว่าเดิม โอ้โห ผมชินกับชินชากับการใส่แว่นเลเบนแล้ว พอผมถอดแว่นปุ๊บ แล้วผมมาใส่แว่นอีกทีนี่มืดเลยอะ กลายเป็นมืดเลยครับ เนี่ย มันยังไม่ปรับสภาพครับ โอ้ไงกรุ๊ปเฮ้ยตะลุ่ม โอ้ โอ้ ลั่นลั่นลั่น เฮ้ยตะลุ่มตุ่มตำ พักเที่ยงประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ลุยงานกันต่อเลย <coughs> เว้ยอยากให้ฝนตกมาจักหน่อยนะ จะได้กบฝนหน่อย เดก้า สองคันเลยครับ ทีมงานนี้จะมีแต่จะมีแต่อีซูซุเลย ไม่มีฮีโน่เลยครับ อีซูซุล้วนเดก้าล็อกกี้ สภาพนี้นี่ถ้าขาย สัก ห้าสิบสองนี่แจ๋วเลยนี่ ผมซื้อเลย แต่คันนี้ยังยังดีกว่าคันนี้สภาพยังสวยกว่า เดิมๆครับกิ๊กเลยนี่ นี่เสียงท่อยังเดิมๆเลยยังไม่ได้วน มันมีช่วงหนึ่งที่ว่า ช่วงฮิตของเดก้าเลยขายดีมากเลยครับอีซูเดก้านี่ เดก้ากับล็อกกี้ แต่พอมาทุกวันนี้ เจอฮีโน่มาแรงครับฮีโน่เมกา ฮีโน่เมกาจะเกลื่อนกว่าตอนนี้ อีซูเดก้ากับพวกล็อกกี้นี่หายแล้วครับ หาย นี่น้ำอยู่หลังรถอยู่ ลืมบอกให้เราน้อยเอาน้ำลง อึ๊บ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ติดเครื่องปั่นเอก่อนนะ ตายสิ ร้อนโพด อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยว จดรายการเติมน้ำมันกันก่อนเดี๋ยวลืมครับเอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ ลุยงานกันต่อ หลังจากพักเที่ยง โอ้ ร้อนจริงๆเลย ร้อนซะไม่มี <coughs>